ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมุกดาหารพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขออภิปรายเกี่ยวกับเงินกู้ ห้าแสนล้านในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลก็ได้ขอเงินกู้เพื่อไปไปแก้ปัญหาเรื่องโควิดไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้าน ใน หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านนี่ที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะจบตรงนั้นแล้วแล้วก็เรื่องโควิดมันน่าจะหมดไป แต่ก็ด้วยการบริหารของท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยจะต้องมากู้ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งที่กู้ไปนั้นเนี่ยก็ยังใช้ไม่หมดนะครับฉะนั้นผมเรียนว่าที่กู้ไปนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าผู้นำมองไม่มองไม่เห็นว่าการจะแก้ปัญหาโควิดนั้นจะทำอย่างไร ผมเรียนว่าเงินจุดหนึ่งจุดหนึ่งแสนล้านเนี่ยสามารถแก้ปัญหาโควิดได้แต่ท่านพลเอกประยุทธ์แก้ไม่ได้นะครับท่านลองคิดดูว่าตอนที่ขอ สภาแห่งนี้ หนึ่งจุดหนึ่งแสนล้านนั้นน่ะ ตอนนั้นโควิดก็ยังไม่ระบาดเท่าไหร่นะครับแต่มาถึงตอนนี้โควิดระบาดขึ้นกว่าเก่า เหตุที่มันยังไม่แก้ปัญหาได้ก็เพราะว่าเงินจุดหนึ่งแสนล้านนั้น นำไปใช้โดยไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ขอนะครับถ้าผมเรียนว่า คลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในในถึงปัจจุบันนี้ก็เกิดจากการบริหารงานของรัฐบาลทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์สนามมวยคลัสเตอร์สมุทรสาคร คลัสเตอร์ บ่อนที่ ระยองสุดท้ายมีคลัสเตอร์ที่คริสตัลทองหล่อ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากการบริหารงานที่ ไม่ไม่พร้อมและไม่ดีของ รัฐบาลนี้ คลัสเตอร์สุดท้ายนี้ก็เกิดจาก รัฐมนตรีในคณะ ของท่าน นะครับฉะนั้นสุดท้าย รัฐบาลก็ยังปล่อยให้ประชาชนกลับไปเมื่อตอนสงกรานต์ก็ยิ่งกลับมาเกิดแพร่ระบาด อย่างยิ่งในตอนนี้นะครับรัฐบาลที่ที่ใช้เงินไปในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายต่อเงินงบประมาณของรัฐบาลมากเพราะว่า ครั้งแรกเอาไปก็บอกเอาไปฟื้นฟูที่จริงฟื้นฟูไม่จำเป็นจะต้องจะต้องใช้เงินโควิด ถ้ากู้เงินไปแก้ปัญหาโควิดก็ต้องใช้เฉพาะโควิด ผมเชื่อว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาได้คือถ้านายกรัฐมนตรีมองเห็นว่าการแก้ปัญหาโควิดนั้นต้องโฟกัสไปที่การแก้ปัญหาจริงๆเรื่องโควิดไม่ใช่เอาเงินที่กู้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านนั้นไป ทำโครงสร้างพื้นฐานมั่งอะไรบ้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้นมันอยู่ในในงบของ ฟังก์ชันของแต่ละกระทรวงอยู่แล้วนะครับเช่นงบฟื้นฟูที่ออกไปในงบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านอ่ะ ออกไปก็ไปแบ่งให้แต่ละจังหวัดจังหวัดละเท่านั้นเท่านี้นะครับแบ่งเค้กกัน ทั้งประเทศก็รู้ว่ามีการทุจริตกัน นะครับ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เขารู้กันทั้งประเทศแหละครับว่าผู้ผู้รับจ้างที่ไปทำงบฟื้นฟูต่างๆเนี่ยต้องเสียเงินเท่าไหร่ มาครั้งนี้ก็เป็นงบเงินกู้ที่ผ่านไปเมื่อไม่นานก็แบบเดียวแบบเดิมอีกนะครับฉะนั้นผมเรียนว่าเงินห้าแสนล้านที่จะกู้ต่อไปนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเนื่องจากว่าถ้ายังจะนำไปใช้ แบบเดิมๆนะครับ ท่านรู้ไหมครับว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่กู้มากที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่มีประเทศไทยมานะครับกู้ไปแล้วไม่เกิดผล แล้วก็ มีการทุจริตกันมากมายนะครับผมเองเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณและผมเคยแนะนำเรื่องวิธีการที่จะป้องกันการหัวประมูล และผมทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีทำหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับเรื่องการ e-bidding นะครับการ e-bidding เหล่านั้นเนี่ยก็ทุจริตกันทั้งนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ผู้รับจ้างหัวกันเองแต่ตอนหลังมาเนี่ยทางราชการหัวให้หน่วยงานเป็นเป็นเป็นหน่วยงานของราชการเองเป็นการหัวให้เดี๋ยวนี้ผู้รับเหมารายเล็กรายน้อยในแต่ละหัวเมืองเนี่ยจะต้องมาขึ้นบัญชีกับกรมบัญชีกลาง เพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้นะครับว่าใครเนี่ยจะประมูลอะไรได้ชั้นไหนแค่ไหน ผู้รับเหมาระดับ ชั้นพิเศษเนี่ย รัฐบาลก็เห็นอยู่แล้วประมูลประมูล รถไฟ ไปภาคอีสานไปเหนือไปใต้ งบประมาณหลายแสนล้านท่านประธานครับ แต่สรุปแล้วแบ่งเค้กกัน ในเส้นหนึ่งสี่ห้าบริษัทเป็นผู้รับเหมายักษ์ใหญ่ทั้งนั้น สรุปแล้วต่ำกว่างบประมาณเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ท่านลองคิดดูดิครับและอย่างนี้ทางปปชบ้างสตงบ้าง กรมบัญชีกลางบ้างไม่ทราบเลยครับว่ามีการหัวกัน ไม่ทราบเลยครับว่ามันเกิดความเสียหายเท่าไหร่ นะครับในวงการเขารู้กันหมดครับที่จริงเราต้องพูดความจริงกันบ้างเพราะเพื่อจะให้มีการตื่นตัวท่านรู้ไหมครับว่าอธิบดีปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐีมีเงินหลักร้อยล้าน ปลัดกระทรวงบางกระทรวงมีเงินเป็นพันล้านครับท่าน เขาเรียกมหาเศรษฐีครับ ฉะนั้น เดี๋ยวถึงเวลาตอนงบประมาณวาระสองเข้าสภาและผมจะเอาให้ดูว่าแต่ละกรมแต่ละกระทรวงนั้นทุจริตอะไรบ้างผมกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอในวาระสองในนั้นแต่วันนี้ขอพูดเรื่องการอขอกู้เงินห้าแสนล้าน ผมเชื่อว่ากู้ไปก็จะเหมือนเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเหมือนเดิมผมเลยมีข้อเสนอแนะให้กับทาง รัฐบาลนะครับ เป็นต้นว่า แอปเป๋าตัง แอปเป๋าตังเนี่ยให้ให้ธนาคารกรุงไทยทำ ทำไมถึงจะต้องให้เฉพาะธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินก็เป็นรัฐวิสาหกิจทำไมไม่ให้ ธนาคารออมสินเขาทำบ้างลองเขาลองให้เขาทำดูบ้างอาจจะดีกว่าธนาคารกรุงไทยก็ได้และธนาคารกรุงไทยเอง ก็ตอนนี้ไม่รู้เป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่า มาชี้แจงที่กรรมาธิการผม ทางธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจ ถ้าไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วเงินต่างๆของราชการไปถัดไปผ่านแบงก์กรุงไทยทำไม นะครับฉะนั้นธนาคารกรุงไทยบอกว่าตัวเองไม่เป็นรัฐวิสาหกิจถ้าจะได้ประโยชน์แต่พอจะเสียประโยชน์ก็บอกว่าตัวเองไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ ผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกประยุทธ์นะครับผมเรียนว่าธนาคารกรุงไทย ซี อี โอ กรุงไทยปัจจุบันเนี่ยคุณไกรฤทธิ์อุชุกานนท์ชัย ครบ วาระจะต้องพ้นจากตำแหน่ง เมื่อหกพฤศจิกายนหกสามไปแล้วแต่ทำไมทุกวันนี้ยังนั่งอยู่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ไม่กล้าตอบว่านั่งอยู่ได้เพราะอะไรทั้งที่เกษียณแล้ว ผมบอกนายกรัฐมนตรีว่าถ้าคนนี้เก่งนะครับ เอาเขาไปเป็นรัฐมนตรีเลยครับอย่าให้เขานั่งอยู่ตรงนั้นเพราะมันผิดกฎหมายเรื่องนี้ผมจะติดตามให้ถึงที่สุดว่าทำไมถึงนั่งอยู่ได้ นะครับถ้าเขาเก่งเอาไปเป็นรัฐมนตรีเลยมันจะไม่ขาดคุณสมบัติแต่ตอนนี้เขาขาดคุณสมบัติเขานั่งอยู่ ฉะนั้นเนี่ยท่านประยุทธ์พูดตลอดว่าทำตามกฎหมายทุกอย่างจะทำตามกฎหมายทุกอย่างถ้าไม่ทำตามกฎหมายบอกมามีอะไรบ้างเรื่องนี้ผมถามสามครั้งแล้วกรุณาตอบผมด้วยว่าเขานั่งอยู่ เพราะอะไรใช้กฎหมายอะไรรองรับนะครับในเรื่องแอป เป๋าตังแต่เพราะในแอปเป๋าตังนี่บอกว่าคนที่ส่งข้อมูลเข้าไปพอคีย์เข้าไปปั๊บเนี่ยในแอปเป๋าตังนี่ยืนยันบอกว่าถ้าจะเอาข้อมูลของประชาชนไปใช้นั่นไปใช้ได้ซึ่งตรงนั้นเป็นการละเมิดสิทธิของของประชาชนฉะนั้นไม่น่าจะทำได้ลองให้แบงก์อื่นเขาทำดูนะครับผมเชื่อว่า แอปเป๋าตังอะไรต่างๆพวกนี้มันอาจจะดีขึ้นแต่ที่ผ่านมาไม่ได้ประโยชน์เพราะเงินแก้ปัญหาโควิดก็ต้องไปใช้โควิดแต่นี่เอาไปใช้ ซึ่งไม่ตรงวัตถุประสงค์ในการมาขอสภาแห่งนี้สภาแห่งนี้ก็มีการอภิปรายกันมากมายวันนี้ผมก็ฟังตั้งแต่เช้าฝ่ายรัฐบาลบางท่านก็ติตำหนิ ทางรัฐบาลอยู่เช่นเดียวกันท่านพลเอกประยุทธ์ก็คงจะเข้าใจดีว่าสิ่งที่ท่านทำไปนั้นไม่มีใครเห็นด้วยแล้วปัจจุบันนี้ท่านบอกว่าท่านเป็นชายชาติทหารท่านเสียสละมาเจ็ดปีแล้วครับ ผมว่าท่านต้องเสียสละครั้งใหญ่ครั้งนี้แหละครับ ว่าควรลาออกไปซะนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านก็ขู่ว่าจะยุบสภา ทักฝ่ายค้านเองโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าให้ยุบเร็วๆครับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนใจว่าจะยุบยุบพรุ่งนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรฉะนั้นเนี่ยพอยุบแล้วเนี่ยจะรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาอย่างถล่มทลายนะครับผมเรียนว่าตอนนี้เขาเบื่อสุดๆแล้วว่าผู้นำประเทศ ไม่ได้มีความสามารถ ที่จะมาบริหารประเทศได้และผมแนะนำสุดท้ายบอกว่า งบ การซื้ออาวุธต่างๆที่มีอยู่เนี่ยลองไม่ซื้อสักสองปีสิครับ เงินสองปีที่จะไม่ซื้ออาวุธเนี่ย เอาไปแก้ปัญหาโควิดได้เลยไม่ต้องมากู้ห้าแสนล้านอีกฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านนายกประยุทธ์จะต้องแฟร์นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไปซื้อรถถังไปซื้อเรือดำน้ำไปซื้อทำไมครับมันหมดสมัยที่เขาจะมาฆ่ากันแล้วมันหมดสมัยที่มายึดประเทศกันแล้วอันนั้นมันช่วงสมัยสงครามโลกกันแล้วเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนกันไปหมดแล้วฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จะต้องคำนึงถึงประเทศชาติฉะนั้นลอง งด งบประมาณของกระทรวงกลาโหมสักปีสองปีนะครับจะไม่ต้องมากู้เงินให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติต่อไปฉะนั้นผมเรียนว่าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าให้ท่านยุบสภาเลยครับนะครับไม่ต้องมาขู่พรรคเพื่อไทยฉะนั้นท่านขู่แต่พรรครัฐบาลได้แต่พรรคเพื่อไทยขู่ไม่ได้พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะให้ท่านยุบสภาแล้วเลือกตั้งกันใหม่ครับขอบคุณครับ